อีแคทสาวอีสานสวัสดีค่ะ มาจ้าย่างตลาดค่ะ คนหลายหลายพี่น้อง หัวก็จะสิเลิกงานค่ะ เนี่ยค่ะ คนอยู่บริษัท NC นี่5,000กว่าคนเลยค่ะ โรงงานเย็บผ้า ส่งออกต่างประเทศค่ะ อันนี้ร้านแรกร้านปลาทูค่ะ ต้องฟ้าวซื้อภายใน 15 นาทีเด้อจ้า แม่ค้าก็ขายดิบขายดีค่ะ เห็นวางอยู่นี่ ขายเบิดเลยเด้อเนี่ย ขายเบิดเลยภายใน 15 นาทีเลยจ้า คนก็หลายหลาย ตาก็หลาย ต้องฟ้าวย่างค่ะ บ่ได้ซื้อหยังดอกค่ะ ไก่พี่น้อง เนี่ยไก่ตาผัดกะเพราแซ่บเนาะ อันนี้ก็แคบหมู กินกับส้มตำเลิศๆ คนก็หลายหลายค่ะ เนี่ย พี่น้อง ร้านนี้เด้อ สิมาซิมยำเลาจักมื้ออยู่ เนี่ย อยากกินยำเลาสักมื้ออยู่ บ่ทันได้กินจักเทื่อเนี่ย เป็นตาแซ่บบ่ ยำแหนมชุดละ 20 บาท ว่าละอยาก ทางหน้าก็เป็นร้านเก่าล่ะพี่น้อง ร้านขายข้าวโพด มื้อนี้บ่มีข้าวโพดเหลืองเด้อ มีแต่ข้าวโพดอัน เขาเอิ้นว่าข้าวโพดข้าวเหนียว มีส่ำนี้ล่ะจ้ะ กองเจิ่งเคิ่งอยู่นี่เบิดเด้อค่ะ อย่าว่าบ่เบิดเด้อค่ะ 15 นาทีขายเบิดเด้อ ร้านทางหน้านี่ก็เป็นร้านขนมเส้น พ่อค้าแม่ค้าเขาสิจำได้ว่าหม่องนี้เขาเคยขาย เขาก็สิมาลงขายแต่หม่องนี้อะค่ะ คือบ่มีการแย่งที่กันค่ะ ผู้ใดอยากมาขายในโรงงานก็ติดต่อบุคคลได้ค่ะ ขายดีค่ะ ขายได้ทุกอย่างค่ะ เนี่ย แม้กระทั่งขนมห่อละ 10 บาทค่ะเนี่ย คนก็ซื้อเลยค่ะพี่น้องเนี่ย ถุงละ 10 บาท มีทุกอย่าง ก็แพ็คมาขาย ซื้อไปฝากลูกฝากหลานอยู่บ้านเวลาเลิกงานนะคะ ทางหน้านี่ก็สิเป็นร้านเห็ดเข็ม เพิ่นก็สิมาตั้งอยู่นี่ประจำนะคะ ผู้ใดต้องการเห็ดเข็ม ไปทอด ไปผัด ไปแกงก็ได้เบิดนะคะ มีพวกเครื่องเคียง พวกพริก พวกขิงข่าตะไคร้ ก็มีเท่านี้อะค่ะ โซนนู้นบ่ไปย่างเนาะค่ะเนาะ ฟ้าว รถก็สิ 15 นาทีออกเด้อค่ะ ก็สิมีหลายสายหลายอำเภอค่ะ ไปอำเภอนั้นอำเภอนี้ค่ะ นะคะ สีชมพูแหน่ ชุมแพแหน่ เกษตรสมบูรณ์แหน่ค่ะ ไปทางคอนสารแหน่ แก่งค้อแหน่ค่ะ หนองเรือ บ้านแท่นนี่สายดิฉันค่ะ บ้านแท่นค่ะพี่น้อง ไปก่อนเด้อค่ะ บ๊ายบาย